เป็นสะใภ้อเมริกาอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ วันนี้แม่เจเจก็จะพาทุกคนมาแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางใส่เห็ดเข็มนะคะ แล้วก็ปลาทู เมนูนี้แม่เจชอบมากตั้งแต่อยู่ไทยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเตรียมของไว้หมดแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปเราก็จะมาตำพริกแกงค่ะ พริกแกงแม่เจก็ใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้กับกระเทียมลงไป ใส่เกลือแม่เจใช้เป็นเกลือชมพูนะคะ แล้วก็ตำให้แหลกนิดหน่อยแล้วเราก็เติมข้าวเบือ พี่ๆหลายคนถามแม่เจนะคะว่าข้าวเบือคืออะไร ข้าวเบือก็คือข้าวสารที่เราแช่ แล้วก็เอามาตำกับพริกแกงค่ะ แล้วเราก็เอาไปใส่ในแกงต่างๆ ที่เราใส่ใบยะนางนะคะ มันจะทำให้น้ำแกงของเราข้นน่ากินอร่อยหอม แต่ว่าก็สามารถใช้แป้งละลายน้ำใส่ได้เหมือนกันนะคะ แต่แม่เจไม่ชอบแม่เจว่าแบบนี้อร่อยกว่าค่ะ หอมแล้วก็ข้นอร่อยมากกว่าใส่แป้งละลายน้ำค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนของการต้มนะคะ ทุกคนแม่เจก็เทหน่อไม้แล้วก็เห็ดแล้วก็ปรุงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยค่ะ ก็ตักพริกแกงของเราใส่ใส่ผงนัวนะคะ ใส่ปลาชูลงไป แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ เกลือจะไม่ได้ใส่นะคะ น้ำปลาจะไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปตอนที่เราตำพริกแกงแล้วเราจะไม่ใส่เพิ่มเดี๋ยวเราชิมก่อนถ้าเกิดว่าจืดเดี๋ยวเราก็ใส่ตามทีหลังก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำยะนางค่ะ น้ำยะนางนี่เป็นยะนางกระป๋องนะคะ ทุกคนแม่เจว่าแม่เจจะลองปลูกดูค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้นะคะ ก็เลยก็ใช้ยะนางกระป๋องไปก่อนอร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน ใส่น้ำยะนางลงไปแล้วก็ปิดฝาให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วแม่เจก็จะชิม แล้วก็ถ้าได้ที่แล้วก็เอาปลาทูลงไปใส่เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาอีกทีให้เขาเดือดให้ปลาทูสุกค่ะ แล้วก็ค่อยใส่ผักโรยค่ะ ผักโรยอ่ะแม่เจชอบผักอีตูมากๆค่ะ ทุกคนชอบใส่ชะอมกับผักอีตู แต่ว่ามันไม่มีนะคะ มันหาแมงลักไม่ได้เลยค่ะทุกคน ตั้งแต่แม่เจมาอยู่ที่นี่เก้าเดือน แม่เจเจเพิ่งได้กินแมงลักแค่ครั้งเดียว เดือนแรกที่มาที่นี่นะคะ นี่ค่ะชิมเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ผักโรยลงไป ก็มีแค่ชะอมอย่างที่บอกค่ะทุกคน แล้วก็เป็นชะอมพันปีนะคะ เป็นชะอมฟรีซ <laughs> เพราะว่ามันหาของสดไม่ได้ค่ะทุกคน แต่ว่ารสชาติกับกลิ่นก็ยังคงเดิมนะคะ เอามาใส่ซุปแบบนี้ก็คือหอมอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ถ้าอยากจะเอาไปกินส้มตำมันก็จะไม่กรอบกรุบแบบนั้นมันก็จะไม่อร่อยค่ะ เสร็จแล้วนี่จ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มใส่ปลาทูของเรา หาปลาหมึกหาหมึกแห้งไม่ได้ค่ะ ทุกคนจะบอกว่าถ้าได้ใส่หมึกแห้งอู้มันจะแซ่บเด็ดดวงมากกว่านี้อีกค่ะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของแม่เจเจกับน้องเจเจเลยนะคะ วันนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนจ้า
มัดผมแล้วทานได้ อืมจำจำน้ำพริก อืมมือล้างสะอาดแล้วนะคะ อืม พ่อปู่ตัดหญ้า อยู่ข้างนอกนะคะ แกงหน่อไม้เอ้ย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ต้องแบบนี้ค่ะ <laughs> ไป อืม น้ำปลาทูอร่อยอร่อย อืม มันมาก ปลาทูนี้มันมาก น้ำพริกไข่เจียว ข้าวเหนียว คือที่สุดแล้ว มาเจอแกงหน่อไม้อีกคุณพระ กินข้าวหมดหม้อ <laughs> จะบอกว่าข้าวนิ่มมาก <coughs> ข้าวตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ที่แม่เจกินเนี่ยคือมื้อเที่ยง กินเร็ว กินเร็วนะจ๊ะ เพราะว่าแซ่บหลาย อืม ตุยมาอย่างนี้เลยค่ะ ปลาทูน่ะแกะใส่แต่เนื้อก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินแบบนี้ สูงเกิน อืม แซ่บอะไรเบอร์นี้ ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ชอบใช้มือกินข้าวนะคะ แม่เจียชอบ เห็ดหมดแล้วหน่อไม้จับลำบากนะคะลื่น ร้อนๆ ว้าว ปู่ตัดหญ้าเสร็จแล้ว Baby, I eat like that, you still love me? อืม ลืมเอาส้อม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าใช้มือ <laughs> ในในมือก็เปื้อนแล้ว อืมเนื้อปลาทูมันมาก ไม่มีอะไรแทะแล้ว <laughs> ปู ตัดหญ้าเสร็จ มากินน้ำผู้ชม อืม เห็ด เห็ดเข็ม ใส่เห็ดเข็มนะคะ อืม มีก้างไหม <coughs> อืมโอ้ย ชื่นใจ <laughs> อืม ปลาทู หน่อไม้ไป อืม พลาดแล้ว มากินตอนปูตัดหญ้า เสียงปูตัดหญ้า ดังเลยนะคะ หอมชะอม จะไปเอาส่วนหางปลาทูมากินอีกไหมนะ <laughs> อร่อยจัง พวกน้ำน้ำ ก้นจานเนี่ยค่ะ มันมีกากตะไคร้เห็นไหมคะ กากตะไคร้กากข้าวเบื่อ อร่อย หมดไวจัง มาไวเคลมไวมาก มาไวไปไวนะคะ